ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Vlog Tackle 4826 ฮะ ซึ่งภายในคลิปนี้ฮะ ผมจะขับรถนะฮะ รถคันนี้ฮะ รถไฟฟ้า MG ZS EV นะฮะ เดินทางไปยังเชียงใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเดินทางกันเลยแล้วกันฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ ผมตากผ้าไว้เปล่าวะตากผ้าไหมผ้า โอเคตากผ้า โอเคครับ ไม่รอด ชีวิตน่าสงสารมากเลย เดินทางไปยัง
บ้าน
อู้สุดยอดมากฮะ